สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ วันนี้เวลาประมาณ เจ็ดโมงแปดโมงนะครับพ่อใหญ่ทองคูณนะครับ ก็มีอาการถ่ายไม่ออกนะครับ ก็ต่อมามาประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ ก็ได้นำ สิบเอ็ดโมงเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยง ได้นำพ่อใหญ่มาที่โรงพยาบาลช้างสุรินทร์นะครับ ก็มาหาหมอนะครับ หมอก็ได้ทำการรักษาได้สวน โอ้ยถอยมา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 ได้สวนนะครับ สวนก็ได้ออกขี้ได้ถ่ายออกมาสองก้อนนะครับ ก็ก้อนแรกใหญ่พอสมควรนะครับ ก็มีอาการเจ็บขาด้วยครับ อาจจะเป็นเพราะท้องอืดด้วยนะครับ ก็ขาจะแข็งๆนะครับ ขาหน้าครับ พ่อใหญ่ก็เดินไม่ค่อยยกขาเท่าไหร่นะครับ ดูท้องนะครับ ท้องก็ป่องนะครับ ท้องใหญ่ มาเลยมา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 เร็วมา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 อาจจะเป็นเพราะกินหญ้าเยอะนะครับ กินอาหารเยอะแล้วก็กินต้นกล้วยนะครับ เลยทำให้ท้องอืดถ่ายไม่ออกนะครับ เลยเป็นเป็นท้องอืดนะครับ มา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 เร็ว มามาก็พอดีเมื่อวานก็ฝนตกนะครับ ที่บ้านนะครับฝนตกพ่อใหญ่ก็ไม่ค่อยหิวน้ำนะครับ อากาศเย็นนะครับ แล้วก็กินหญ้าเยอะนะครับ ก็เลยที่ที่เป็นก้อนใหญ่นะครับ ก็เลยเบ่งถ่ายออกไม่ออกนะครับ เลยกลายเป็นท้องอืดนะครับ นี้ผมก็ได้พามารักษาที่โรงพยาบาลช้างที่สุรินทร์นะครับ ก็ไปกินยานะครับ แล้วก็ฉีดยาแก้ปวดไปเข็มหนึ่งนะครับ ก็สวนให้พ่อใหญ่นะครับ เพื่อสวนเอาขี้ออกนะครับ เพื่อให้พ่อใหญ่ถ่ายนะครับ มามามาเร็วมา มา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  มา เร็วมา เร็วมามา มา เอาเอา ท้องอืดมากนะครับท้องป่องใหญ่มากนะครับ ก็เมื่อเช้าก็ได้ทายานะครับก่อนจะ พาพ่อใหญ่มาที่โรงพยาบาลก็ทายานะครับยา ยานวดยาเส้นลุกนะครับก็มีรอย ดำๆอยู่นะครับ นี่คุณหมอก็ได้ใส่ยานะครับเป็นยา ลื่นนะครับยาเราลื่นทำให้ถ่ายง่ายนะครับเบ่งง่ายนะครับวันนี้พ่อใหญ่มาถึงโรงพยาบาลก็เบ่งเบ่งทั้งวันนะครับแต่เบ่งเบ่งถ่ายไม่ออกนะครับอยากถ่ายอยู่แต่ว่า เบ่งถ่ายไม่ออกนะครับ มาโถย โถยมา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  มามาลูกมา มามา โถย จะไปไหนมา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 เร็ว เอาเอา ก็ ป้อนยาพ่อใหญ่นะครับก็ใช้วิธีการ ใช้กล้วยนะครับกล้วยก็ ยัดยาใส่นะครับแล้วก็ เอาไปป้อนใส่ปากให้พ่อใหญ่นะครับ ครับก็จะป้อนใส่ปากให้พ่อใหญ่นะครับถ้าใส่ ในงวงนะครับพ่อใหญ่ก็จะได้กินยา ก็ จะไม่กินยานะครับ ก็อาการท้องอืดก็จะไม่หายนะครับก็ จะปวดท้องนะครับ วันนี้ก็พาน้องมาช่วยนะครับน้องมาช่วยด้วยนะครับ ก็ กินยานะครับกินยาดีนะครับก็อย่างนะครับ คุณหมอก็ว่าท้อง อืดนะครับท้องอืด ขาหน้าฝั่งซ้ายนะครับจะแข็งๆนะครับ อาจจะเป็นเพราะการท้องอืดด้วยนะครับพ่อใหญ่อาจจะเดิน ลำบากนะครับ ก็เลย ดูเหมือนขาจะเจ็บนะครับ แต่ ก็ผมก็ยังไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็นเพราะท้องอืดหรือเปล่านะครับ อาจจะปวดถึงขาด้วยนะครับ อาจจะ ปวดท้องครับพ่อใหญ่อาจจะปวดท้องมากนะครับ แล้วก็ เดินก็จะ ประคองประคองตัวเดินครับ ก็เลยดูจะคล้ายๆเหมือน เจ็บขา ซ้ายนะครับ ฝั่งข้างหน้านะครับ ขาข้างหน้านะครับ คืนนี้พ่อใหญ่ก็จะนอนที่โรงพยาบาลนะครับ ก็ยัง อาการก็ยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ พ่อใหญ่ยังกินอาหารนะครับ กินอาหาร ได้นะครับ แต่ก็ยังกินไม่มากนะครับ เมื่อเช้าพ่อใหญ่ก็ยังกิน ใบไผ่ครับพาพ่อใหญ่ไปกินใบไผ่นะครับ ก็ระหว่างขึ้นรถมาพ่อใหญ่ก็ ซึมนะครับ ซึมผมก็เป็นห่วงอาการพ่อใหญ่มากครับ ก็ จะเฝ้าดูพ่อใหญ่เป็นอย่างดีนะครับ ครับก็ขอ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ พ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอกำลังใจให้พ่อใหญ่หายไวๆนะครับ ครับผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้ แต่เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ